ลืมนะครับ แก้วปัญญาเนี่ยแก้วปัญญาที่รุ่น ก่อนหน้านี้ครับแก้วปัญญาแบบนี้นะครับแก้วปัญญานะครับทำแก้วน้ำเป็นแก้วทำแก้วเป็นน้ำนะครับทำของเหลวทำของแข็งเป็นของเหลวทำของเหลวเป็นของแข็งนะครับหลวงพ่อเล่นกลนะครับทำได้แบบนี้นะครับแก้วปัญญานะครับผมก็มีอยู่นะครับที่เก็บไว้นะครับเก็บไว้ นะครับแล้วก็มีเก็บไว้แบบ เป็นรายการที่ส่วนตัวนะส่วนตัว นะครับแล้วมาให้ดูนะครับขออนุญาตก่อนนะ ครับ เป็นนี่ด้วยผมก็มีนี่นะ นี่นะครับผม นะครับ ชานหมากหลวงพ่อนะครับผม มูลบุหรี่หลวงพ่อนะครับ เป็นของส่วนตัวที่หลวงพ่อให้ แต่ก็ได้รับจากกับมือมาก็มีนะครับไม่ได้รับกับมือก็มี นะครับก็มีนะครับผม บุหรี่หลวงพ่อนะครับ เป็นของส่วนตัวแล้วก็จะเป็น ชานหมากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ เดี๋ยว ผมเอาไปไหนนะ นี่เดี๋ยวเห็นเจอแล้วนะครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ชานหมาก ได้ตอนไปขณะไปท่าซุงนะครับ นี่ครับผม นะครับก็ได้มาครับหลวงพ่อท่านเคี้ยวๆท่านจะบ้วนหมกก็เลยขอนะครับ ชานหมากหลวงพ่อนะครับ นำมาบูชานะครับเป็นการนึกถึงนะครับของครูบาอาจารย์นะครับ ผม แก่ปัญญานะครับได้มานานแล้วนะครับก็มีนะครับพอมีนะครับยังไงก็ กดนะครับก็ add ID LINE มานะครับสามารถแบ่งได้เหมือนกันนะครับนี่ครับผมในก้าวปัญญาผมเองนะครับ ผมก็มีนะครับพอมีนะครับผม เอาเป็นว่านะครับ ทำน้ำเป็นแก้วทำแก้วเป็นน้ำครับลองไปฟังที่หลวงพ่อพูดเองนะครับแก้วปัญญานะครับผมนี่คือแก้วปัญญานะครับ ก็เป็นพระธาตุอธิษฐานนะครับหลวงพ่อบอกเป็นพระธาตุอธิษฐานนะครับ อธิษฐานมานะครับแก้วปัญญานะครับเขาพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของปีอะไรนะ61 62หรือ63นี่แหละไม่ผมไม่มีข้อมูลปีนะแต่ว่า ครับแล้วก็มีอีกรุ่นหลังเดี๋ยวรอชมนะครับรุ่นรอชมเดี๋ยวจะมาให้ชมนะครับยังไงก็กราบขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับแล้วก็ ติดตามเพจด้วยนะครับคนติดตาม21คนโอ้โหดีใจมากเลยครับถ้าติดตามถึง100หรือว่าเยอะกว่านี้นะผมแจกนะ บ่าวใหญ่แจกนะครับใครที่เคยได้พระผมแจกจริงนะครับ มีการเดี๋ยวจะมีการ แชร์แล้วก็ทำร่วมกิจกรรมกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับทำอยู่ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งกลุ่มไลน์ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำที่กลุ่มเฟซนะครับเพราะเฟซไลฟ์สดได้นะครับหมายถึงเฟซนะครับไม่ใช่กลุ่มนะครับเฟซส่วนตัวนะครับเฟซส่วนตัวนะครับใครบางคนก็อาจจะรู้ตัวตนจริงนะครับได้ติดตามเป็นเพื่อนผมนะครับในเฟซนะครับผมก็เปิดเผยนะครับทุกอย่าง บางทีก็อาจไปเจอผมที่อยู่ข้างๆหลวงพ่อ <laughs> หรือคำว่าข้างๆหมายถึงใกล้ๆนะไม่ใช่ว่าไปนั่งข้างท่านนะใกล้ๆหลวงพ่อนะครับอยู่ในวัดพุทธโมกนะครับผมโอเคนะครับขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมติดตามเพจผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับมาคุยกันแบบบ้านๆนะครับเดี๋ยวยังมีอะไรผมจะอัปเดตนะครับเรื่องที่ลับๆหรือเรื่องที่ เกาะติดกระแสนะครับคำว่ากระแสหมายถึงว่ากระแสของหลวงพ่อ เกาะติดข่าวสารนะครับผม นะครับก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวจะแชร์มานะครับมาแจ้งข่าวบางทีอาจจะ คนบอกว่าน่าจะแจ้งล่วงหน้าอย่างเงี้ยคือบางทีเนี่ยพอถึงอะ หลวงพ่อตอนเย็นมีงานพุทธาภิเษกนะ ก็ต้องไปแบบเนี้ยเพราะว่าบางทีนิมนต์ไปเทศแล้วเงี้ยบางทีเขาอาจคณะนั่นนะครับผม บางทีก็ต้อง ตารางถ้าเกิดใครไปดูตารางอาจจะเป็นแบบไปเทศอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็มีนั่งพุทธาภิเษกเงี้ย ตารางผมก็เคยถ่ายลงไปแล้วถ่ายให้ชมแล้วโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับถ้าเกิดมีอะไรก็ ขอบคุณคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากเลยนะครับทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ผู้ติดตามนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ